หากท่านต้องการติดตามหลายเรื่องราว หลากแง่มุมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ไม่เหมือนใคร ผมฝากกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ติดตามเนื้อหาดีๆของกองทัพปีศาจแดงกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีแฟนช่องและแฟนเพจดูบอลกับแนททุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับคลิปประจำวันเหมือนเช่นเคยครับ ช่วงนี้ดูบอลกับแนทจะพยายามทำเนื้อหาเป็นคลิปมากขึ้นนะครับ เพื่อให้แฟนช่องและแฟนเพจไม่เหงาในช่วงที่ไม่มีฟุตบอลเตะนะครับ โดยคลิปนี้เป็นคอลัมน์ Your United ครับที่จะพาคุณไปรู้จักนักเตะในอดีต ปัจจุบันและอนาคตของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดให้มากขึ้นนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์วิกฤตยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้แฟนช่องและแฟนเพจหลายท่านที่พบกับอุปสรรคต่างๆ มีแรงใจเต็มที่ที่จะก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะครับ ส่วนบางท่านที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัย เราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับ Your United ในคลิปนี้ทางช่องยังคงขอแนะนำดาวรุ่งของ United ที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยตามเสียงเรียกร้องของแฟนช่องและแฟนเพจหลายท่านนะครับ ซึ่ง อี พี ที่ หก ครับ ผมจะขอพาไปรู้จักกับดิลลอน ฮูกเวิร์ฟครับ ริมเส้นตัวจี๊ดอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจะขึ้นมาระเบิดฟอร์มในทีมชุดใหญ่ในอีกไม่ช้าครับ ฮูกเวิร์ฟเป็นนักเตะชาวดัตช์วัย สิบเจ็ด ปีที่มีเชื้อสายไนจีเรียนนะครับ และแน่นอนว่าเขาคืออีกหนึ่งผลิตผลที่งดงาม และโดดเด่นของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ เขาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งศูนย์หน้าและก็ปีก รวมถึงยังเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก number สิบ ได้อีกด้วยนะครับ จุดเด่นของฮุกเวิร์ฟอยู่ที่การเลี้ยงจี้ใส่กองหลังคู่แข่ง และไปกับบอลแล้วก็ยิงประตูได้ดีทั้งสองเท้าด้วยนะครับ ฮุกเวิร์ฟเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนกับอาแจ็กซ์เมื่อปี สองพันสิบสอง ในช่วงนั้นเขามีอายุแค่ เก้า ขวบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็พัฒนาเร็วมาก ซึ่งแบรมฟานเดอร์เพลิร์กนะครับ โค้ชเยาวชนของอาแจ็กซ์ชื่นชมมิติการเล่นของฮุกเวิร์ฟว่าเป็นตัวรุกที่เล่นได้อย่างหลากหลาย ไม่ต้องห่วงเรื่องการเล่นบอลบนพื้น และเซนส์การเล่นกับเพื่อนนะครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ แม้ว่าเขาจะมีความสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับ เพราะว่าเขามีความสามารถในการเช็คตัวขึ้นโหม่งที่ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวรุกที่แม้ว่าจะมีรูปร่างเล็ก แต่ด้วยสรีระและองค์ประกอบทางกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งนะครับ ทำให้เขาสามารถเบียดปะทะกับคู่แข่งได้อย่างไม่ยากเลยครับ เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปี ฮุกเวิร์ฟต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตนะครับ เขามีโอกาสจะเลือกเซ็นสัญญาอาชีพกับ อาแจ็กซ์ ก็ได้ หรือว่าย้ายไปเล่นให้กับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ก็ได้ครับ ฮุกเวิร์ฟเปิดเผยกับฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลสื่อชื่อดังของเนเธอร์แลนด์ว่า สาเหตุที่เขาตัดสินใจเลือกที่จะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ย เพราะว่าทีมปีศาจแดงครับ มีแผนพัฒนาฝีเท้าให้กับเขาอย่างชัดเจน และก็บอกกับเขาด้วยนะครับว่าจะพยายามปลุกปั้นเขาสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตให้ได้ครับ บทสัมภาษณ์ของฮุกเวิร์ฟครับ แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติและทัศนคติของตัวนักเตะที่เข้าสเปคของโอเลกุน่าโซชาเช่นกันนะครับเพราะฮุกเวิร์ฟเองเป็นเด็กหนุ่มที่รักในการพัฒนาตัวเอง และก็ชอบความท้าทายด้วยครับ เขายอมรับนะครับว่าการเล่นกับ อาแจ็กซ์ ในระดับเยาวชนเนี่ยไม่ทำให้เขาพัฒนาตัวเองเท่าไหร่นักนะครับ มักจะเป็นเกมที่เขารู้อยู่แล้วว่าทีมต้องชนะนะครับ แต่ว่าการเล่นในระดับลีกเยาวชนของอังกฤษเนี่ยไม่ง่ายแบบนั้นเลยครับ โดยเฉพาะการเข้าปะทะและการเล่นด้วยพละกำลังนะครับ ด้วยสปีดของเกมที่สูงมากทำให้ฮุกเวิร์ฟต้องยกระดับทั้งคุณภาพการเล่นและความฟิตของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับเขายอมรับด้วยนะครับว่าบทบาทของเขาที่โดดเด่นเนี่ยแทบจะเป็นเกมรุกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ชอบที่จะเล่นเกมรับมากนะครับ มันไม่ใช่จุดแข็งของตัวเขาเลย แต่ถ้าเป็นเกมรุกเนี่ยเขาสามารถจะทำได้ดีไม่แพ้ใครครับ ซาอิด อูวาลีครับหัวหน้าพัฒนาเยาวชนของอาแจ็กซ์เนี่ยกล่าวสมทบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าเขารู้สึกเสียใจและก็เสียดายที่ฮุกเวิร์ฟเนี่ยย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและด้วยฝีเท้าระดับเขาเนี่ยอาแจ็กซ์พยายามทุกวิถีทางแล้วครับที่จะรั้งตัวของฮุกเวิร์ฟเอาไว้ให้ได้นะครับแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของนักเตะครับ ฮุกเวิร์ฟถูกนำไปเปรียบเทียบกับมาร์คโอเวอร์มาสครับอดีตตำนานปีกซ้ายของอาร์เซนอลซึ่งมีเทคนิคการเล่นริมเส้นและจังหวะการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับซึ่งหากพูดถึง Dutch Connection แล้วเนี่ยในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่มีนักเตะประสบการณ์สูงจากเนเธอร์แลนด์ในเวลานี้นะครับแต่ก็มีรุ่นพี่ที่ยังอยู่ในสถานะของดาวรุ่งอยู่ สอง คนก็คือทิโมธี เฟอร์ซูเมนซาครับในวัย ยี่สิบสอง ปี แล้วก็ตาฮิตชองในวัย ยี่สิบ ปีนะครับซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าพัฒนาการของฮุกเวิร์ฟเนี่ยจะแซงหน้าตาฮิตชองในอนาคตได้หรือไม่ครับฮุกเวิร์ฟนั้นมีจุดอ่อนสำคัญอยู่ที่ความสูงแล้วก็รูปร่างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ในวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี ซึ่งอยู่ในช่วงของการเติบโตเนี่ยเขาสามารถที่จะสูงขึ้นกว่านี้ได้อีกครับและกองหน้าจากแดนกังหันลมที่ทำไปเจ็ดประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ให้กับทีมชุด ยู สิบแปด ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้เนี่ยจะยังคงพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อให้ความฝันในการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และได้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกต่อหน้าแฟนๆในโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นความจริงให้ได้นะครับฮุกเวิร์ฟผู้รอสืบสานตำนานต่อจากสองตำนานศูนย์หน้าของทีมทั้งรุดฟันนิสเตรอยและโรบินฟานเพอร์ซี่เขาคนนี้ผู้ไม่เคยยอมแพ้ดิลลอนฮุกเวิร์ฟครับมาถึงช่วงคุยถึงตัวกันเหมือนเช่นเดิมนะครับคัดคำถามที่น่าสนใจทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube มาฝากกันนะครับคำถามวันนี้มาจากคุณอ้ายพามาเขาพาไปครับจาก Facebook นะครับซึ่งถามมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีข่าวกับโตมัสเลอมาจริงไหมนะครับรายงานที่ผมได้รับเนี่ยมาจาก อี เอส พี เอ็น สื่อ tier ที่สามนะครับระดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไปพูดคุยกับเอเย่นของโตมัสเลอมาจริงนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเลอมาไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับและการย้ายสังกัดอาจจะเป็นสิ่งที่เลอมาต้องการแต่กับตำแหน่งริมเส้นที่ยูไนเต็ดมีข่าวกับเจดอนซานโชอยู่แล้วเนี่ยเชื่อว่าทีมงานซื้อขายของปีศาจแดงกำลังพยายามมองหาทางเลือกสำรองในกรณีที่การเจรจากับซานโชล้มเหลวนะครับซึ่งถ้าได้เลอมาและเค้นฟอร์มเดิมของเจ้าตัวกลับมาได้นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นดีลที่คุ้มค่าของทีมปีศาจแดงครับ แฟนช่องและแฟนเพจชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้ไหมครับ ถ้าชอบผมฝากกดแชร์ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook นะครับ หรือว่าถ้ามีข้อเสนอแนะ หรือว่ามีหัวข้ออะไรอยากจะให้พูดคุยกัน ก็สามารถนำเสนอมาได้เลยด้านล่างนะครับ เช่นเดียวกันครับ หากแฟนเพจและแฟนช่องท่านใดสนใจพูดคุยในช่วงคุยถึงตัว ส่งคำถามมาได้เลยนะครับ แม้ช่วงนี้เราทั่วโลกจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการช่วยเหลือกัน และจับมือกันไว้ให้แน่นที่สุดนะครับ ผมเองขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับ คลิปนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมกับแนทขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ช่วงท้ายผมฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะครับกับ แอท เอ็น เอ ที เก้าเก้า วี ไอ พี อย่าลืมตัวแอดด้านหน้านะครับ และ Subscribe ช่องเราพร้อมกดกระดิ่งด้านข้าง เพื่อรับชมคลิปจากทางช่องและได้รับการแจ้งเตือน ใครตามทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และแชร์หากชอบคลิปของเรา ขอบคุณครับ หากท่านมีปีศาจแดงอยู่ในใจ ท่านคือครอบครัวของเรา ดูบอลกับแนท บ้านของกองทัพปีศาจแดง